ตอนที่ 243 จักรพรรดิรวมตัวกัน หลังจากที่หลัวเฟิงค้นพบว่า จอมมารเหล็ก ผู้มีบาปหนาที่สุดในทวีปต้นกำเนิดนั้น ได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิหยวน เขาก็ส่งตัวเองและร่างโคลนของโมโรซาอีกตัวหนึ่งไปหาบรรพบุรุษอินทรีดำ ผู้มีบาปหนาเป็นอันดับสองทันที ครั้งนี้การโจมตีจักรพรรดิหยวนจะทำให้จักรพรรดิและกษัตริย์แห่งทวีปต้นกำเนิดระแวดระวังและระแวดระวังมากขึ้น และพวกเขาจะไม่มอบโอกาสครั้งที่สองให้กับข้าอีกแล้ว และเพื่อป้องกันไม่ให้บรรพบุรุษอินทรีดำนี้กลับชาติมาเกิดใหม่ เราก็ต้องทำลายเขาเสียก่อน หลัวเฟิง และร่างโคลนของโมโรซาอีกตัวหนึ่งก้าวข้ามอวกาศอันกว้างใหญ่ด้วยความคิดเพียงครั้งเดียว และมาถึงที่พระราชวังอินทรีดำ ภายในพระราชวังอินทรีดำ ฮึมหมอกดำหนาทึบไม่มีที่สิ้นสุดคอยปกคลุมอยู่ในส่วนลึกของพระราชวัง และนี่คือร่างของบรรพบุรุษอินทรีดำ คนบาปทั้งสี่ในทวีปต้นกำเนิดราชาเทพ กินจิ้งจอกและราชาเทพประหลาด หายตัวไป พวกเขาตายหรือกลับชาติมาเกิดใหม่ล่ะ หมอกสีดำหนาทึบยังคงนิ่งเฉยมาก ข้าตั้งตารอการมาถึงของชายผู้แข็งแกร่งลึกลับ ข้าอยากเห็นว่าเขาจะทำอะไรข้าได้ ปรมาจารย์อินทรีดำมั่นใจมาก เพราะเขามีราชาสามองค์จากดินแดนสายฟ้าโบราณยืนอยู่ข้างหลังเขา แน่นอนว่าราชาทั้งสามไม่อยู่ที่นี่ในตอนนี้ ทันใดนั้นปรมาจารย์อินทรีดำเห็นดาวขนาดใหญ่โคจรเข้ามา เขามองดูเหตุเกตนี้ด้วยความตกตะลึง จิตใจช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน ต่อหน้าดวงดาวที่โคจรมาจิตใจของเขาไม่สามารถต้านทานได้ และถูกบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทำให้กลุ่มหมอกสีดำนี้กลายเป็นซากศพในขณะนี้ ร่างโคลนของปรมาจารย์อินทรีดำในหลายๆแห่งทั่วทวีปต้นกำเนิดกลายเป็นซากศพ ฮะ หลัวเฟิงข่มวดคิ้วเล็กน้อย เขาสัมผัสได้ว่าปรมาจารย์อินทรีดำมีร่างโคลนอยู่ที่ภูเขาสายฟ้าอันไกลโพ้น ด้วยการปกป้องของภูเขาสายฟ้าการโจมตีจิตใจของเขาจึงอ่อนแอลงอย่างมาก และมีเพียงร่างโคลนของปรมาจารย์อินทรีดำเท่านั้นที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ภูเขาสายฟ้าเป็นสถานที่ที่ได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนาที่สุดในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมด การโจมตีจิตวิญญาณของข้าอ่อนแอลง 70% ถึง 80% หลัวเฟิงตกตะลึง จักรพรรดิทุกคนในดินแดนโบราณหยานเฟิงต่างมีเมืองหอลวงอ ตัวอย่างเช่น ราชาเทพกินจิ้งจอก มีอวตารซ่อนอยู่ในพระราชวังของจักรพรรดิ พระราชวังของจักรพรรดิทำให้พลังจิตของหลัวเฟิงอ่อนแอลง 20% ถึง 30% แต่หลัวเฟิงก็ยังสังหารราชาเทพกินจิ้งจอกได้ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพียงแห่งเดียวในดินแดนโบราณสายฟ้าทั้งหมด ซึ่งก็คือภูเขาสายฟ้ามีกษัตริย์หลายพระองค์อยู่ที่นี่ และแม้แต่บรรพบุรุษสายฟ้าก็ยังกล่าวกันว่ามีอวตารอยู่ที่นี่ หลัวเฟิงถอนหายใจ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณ หรือการโจมตีเชิงสาเหตุ ก็ยังยากเกินไปที่จะทำร้ายผู้แข็งแกร่งในภูเขาสายฟ้า ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ภูเขาสายฟ้า บูม บรรพบุรุษอินทรีดำ ซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำที่ห่างไกลจากภูเขาสายฟ้า รู้สึกเพียงว่าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาถูกทำลาย และได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในทันที และอวตารและผู้ฟื้นคืนชีพทั้งหมด นอกภูเขาสายฟ้าก็ถูกทำลายล้างโดยไม่มีการดำรงอยู่ ข้าซ่อนตัวอยู่ในภูเขาสายฟ้า และจิตใจและความตั้งใจของข้าได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงใช่หรือไม่ ปรมาจารย์อินทรีดำรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยในขณะนี้ข้าไม่มีพลังที่จะต่อต้านในโลกภายนอกอีกแล้ว สามกษัตริย์ ปรมาจารย์อินทรีดำส่งข้อความทันที เพื่อติดต่อกับกษัตริย์ทั้งสามองค์ที่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับเขา เขากลัวมากจริงๆ ด้วยการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เขาก็ไม่กล้าที่จะออกจากภูเขาสายฟ้า สี่คนบาปอันดับต้นๆของทวีปราชาเทพกินจิ้งจอกตายไปแล้ว และราชาเทพกุ้ยอิงควรจะริเริ่มที่จะกลับชาติมาเกิดใหม่ ปรมาจารย์อินทรีดำผู้นี้มีร่างโคลนซ่อนอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ภูเขาสายฟ้า และราชาปีศาจเหล็กก็เป็นหุ่นเชิดชีวิตพิเศษ หลัวเฟิงรู้สึกว่าแผนของเขาค่อนข้างฉลาดในขณะนี้ ในที่สุดแผนของเขาก็ประสบความสำเร็จในการจับปลาใหญ่ จักรพรรดิหยวน ได้สำเร็จ ภายใต้การดำเนินการของกฎสูงสุดของทวีปต้นกำเนิด ขีดจำกัดสูงสุดของอำนาจจึงได้รับการกำหนด นี่เป็นสิ่งที่ดี ที่ทำให้ข้ามนอไอจอที่จะเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศ และบรรพบุรุษของดินแดนขั้วโลกตะวันออก แต่ในทางกลับกันสิ่งนี้ยังจำกัดอำนาจของหอคอยแห่งดวงดาวอีกด้วย เมื่อจักรพรรดิและกษัตริย์ซ่อนตัวอยู่ในรังของพวกเขา การที่ข้าจะคุกคามพวกเขาได้ก็กลายเป็นเรื่องยาก หลังจากการดำเนินการกับจักรพรรดิหยวนครั้งนี้ จักรพรรดิและกษัตริย์องค์อื่นๆ อาจจะระมัดระวังมากขึ้นในอนาคต จริงๆ แล้วข้าไม่ได้มีความรู้สึกไม่ดีต่อจักรพรรดิและกษัตริย์ส่วนใหญ่ แต่พวกเขาอาจไม่เชื่อก็ได้ หลัวเฟิงมักจะชื่นชมหรือมีความประทับใจที่ดีต่ออาจารย์ของเขา ตี้ชูตี้หมิง ตี้ฟูตี้ซวน มีเพียงไม่กี่คนที่ทำให้หลัวเฟิงดูเป็นศัตรูจริงๆ จักรพรรดิหยวนผู้นี้ไม่ได้ฝึกฝนสายเลือดของฮุนหยวน เขาใช้เพียงวัตถุดิบของฮุนหยวนบางส่วนในการฝึกฝนให้กลายเป็นรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดเท่านั้น เขามีสติสัมปชัญญะครบถ้วน แต่เขาฝึกฝนมรดกที่สามารถกลายเป็นเหวลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด และเขาชอบที่จะกลืนกินชีวิตนับไม่ถ้วนมากที่สุด หลัวเฟิงเคยได้ยินเรื่องฉาวโฉ่ของจักรพรรดิหอยวน จักรพรรดิหยวนกลายเป็นเหวลึกที่ไม่มีวันสิ้นสุด กลืนกินชีวิตผู้คนนับพันล้านกษัตริย์ เทพหลายองค์รู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่หลายครั้งของเขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าความอยากอาหารของจักรพรรดิหยวนจะมากเกินไป และเขาแอบใช้ราชาปีศาจเสือเหล็กเพื่อจับชีวิตนับไม่ถ้วน จำนวนชีวิตที่เขากลืนกินเข้าไปนั้นเหลือเชื่อมาก ชุดคลุมสีดำ ใบหน้าจักรพรรดิหยวนดูแก่ และเสื้อคลุมของเขากำลังพลิ้วไหว เขาจ้องมองไปยังแม่น้ำสีแดงเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุดรอบตัวเขา แต่ก็หัวเราะออกมากรอบบนร่างกายของเขาเรืองแสงสลัว แสงสลัวและบริเวณโดยรอบก็เริ่มบิดเบี้ยว เหวลึกอันมืดมิดเริ่มเคลื่อนลงมา พร้อมกันนั้นเขาก็ยื่นมือทั้งสองข้างที่สวมถุงมือออกมาด้วย ฝ่ามือขนาดใหญ่คู่หนึ่งปรากฏขึ้นระหว่างสวรรค์และโลก โดยมีลวดลายลึกลับนับไม่ถ้วนไหลไปตามฝ่ามือ ฝ่ามือเริ่มปิดลง และพื้นที่ที่ฝ่ามือปิดลงกำลังบดขยี้และทำลายล้างทุกสิ่ง นอกจากนี้ยังต้องการที่จะบดขยี้แม่น้ำสีแดงเลือดอีกด้วย จักรพรรดิหยวนผู้นี้คาดว่าเขาเชี่ยวชาญเพียง2หรือ3ท่าไม้ตายเท่านั้น หลัวเฟิงคิด แต่ด้วยความช่วยเหลือของสมบัติลับเหนือระดับราชาเทพ พลังของท่าไม้ตายแต่ละท่าของเขาจึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก ข้ารู้สึกว่ามันเทียบได้กับท่าผสาน7สาขาของข้า นี่คือข้อได้เปรียบของสมบัติลับที่เพิ่มขอบเขตแห่งความลึกลับอย่างมาก ด้วยสมบัติลับอันทรงพลังเพียงไม่กี่ชิ้น จักรพรรดิสามารถเทียบได้กับสัตว์อสูรเทียนมู่และเจ้าแห่งหมื่นอาณาจักร เป็นเรื่องยากสำหรับสัตว์อสูรเทียนมู่และเจ้าแห่งหมื่นอาณาจักรที่จะได้ สมบัติลับเหนือระดับราชาเทพ และบางครั้งการได้มาซึ่งสมบัติเหล่านี้อาจไม่เหมาะกับพวกเขา มาที่นี่เร็วๆจับมือข้าไว้จับผ้าคลุมสีดำตัวนี้ หากเราพลาดโอกาสและปล่อยให้ผ้าคลุมสีดำหลุดลอยไป ในอนาคตเขาจะระมัดระวังมากขึ้นโอกาสนี้คงยากที่จะได้มาอีก ขณะที่จักรพรรดิหยวนกำลังเปิดใช้งานสมบัติลับอันทรงพลังมากมายบนร่างกายของเขา เขายังเรียกจักรพรรดิคนอื่นๆผ่านการส่งเสียงอีกด้วย รีบๆมาเร็วๆจักรพรรดิหยวนเร่งเร้าอย่างกระวนกระวาย เขาเกรงว่าปลาใหญ่ตัวนี้จะหลุดลอยไปทำลายในแม่น้ำเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุด หลัวเฟิงมองดูกลอุบายต่างๆมากมายของจักรพรรดิหยวนระเบิดออกมา และจิตใจของเขาก็เคลื่อนไหวและหอคอยแห่งดวงดาวในร่างกายของเขาก็ถูกเปิดใช้งานแล้ว หลัวเฟิงไม่ได้วางแผนที่จะนำจักรพรรดิหยวนเข้าไปในหอคอยแห่งดวงดาว เพราะเมื่อเข้าไปแล้วคาดว่าจักรพรรดิหยวนจะไม่สามารถทนต่อการกดขี่ จำคุกและบีบคอได้แม้แต่ลมหายใจเดียว แต่ตราบใดที่จักรพรรดิหยวนกลับชาติมาเกิดใหม่ ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับหอคอยแห่งดวงดาวก็จะถูกเปิดเผยได้อย่างง่ายดาย หากไม่จับศัตรูได้หอคอยแห่งดวงดาวจะเปิดใช้งานเท่านั้น และพลังจะพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อจักรพรรดิหยวนทุ่มสุดตัวและเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาก็ตระหนักทันทีว่าแม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว แม่น้ำแต่ละสายดูเหมือนเป็นโลกที่หนักหน่วงมาก และแม่น้ำแต่ละสายต้องการที่จะกดขี่และจองจำเขา แต่แท้จริงแล้วแม่น้ำที่แปลกประหลาดนี้ไหลผ่านเกราะของเขา และแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างรุนแรง บีบรัดเขาไว้จากข้างในและบดขยี้โครงสร้างที่ละเอียดอ่อนที่สุดในร่างกายของเขา ในร่างกายของเขามีลูกปัดสีดำ ซึ่งวิวัฒนาการไปเป็นเหวลึก เหวลึกแห่งนี้ยังส่งผลกระทบต่อร่างกายทั้งหมด ช่วยให้จักรพรรดิหยวนต้านทานการกัดเซาะของแม่น้ำสีเลือดได้ แต่แม่น้ำสีเลือดที่ถูกพัดพาโดยหอคอยแห่งดวงดาวนั้นทรงพลังและท่วมท้นยิ่งกว่า เป็นไปได้ยังไง จักรพรรดิหยวนตะลึง ข้ามีสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ถึง5ชิ้น โดย3ชิ้นนั้นมีความสามารถในการปกป้องตัวเองได้ และข้ายังเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสูงสุดอยู่เลย เป็นไปได้ยังไง พลังของแม่น้ำโลหิตไร้ที่สิ้นสุดได้เข้าถึงขีดจำกัดสูงสุดของพลังของทวีปต้นกำเนิดมานานแล้ว ด้วยรูปแบบลับของหอคอยแห่งดวงดาว อาณาจักรแห่งนี้จึงอยู่ไกลเกินกว่ากลอุบาย8สาขา และสมบัติลับทั้ง3ของจักรพรรดิหยวนก็เหมือนตะแกรงที่ถูกเจาะทะลวงอยู่ตลอดเวลา รูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดของเขายังถูกกัดกร่อนและทำลายอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยสามลมหายใจสามลมหายใจข้าจะตาย จักรพรรดิหยวนกำหนดความเร็วในการกัดเซาะทันที ภายใต้การปกป้องของสมบัติป้องกัน3อย่าง ได้แก่เสื้อคลุมป้องกันชุดเกราะและลูกปัดแห่งเหว รูปแบบชีวิตขั้นสูงสุด สามารถต้านทานลมหายใจได้เพียง3ครั้งเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่จักรพรรดิหยวนไม่สามารถคิดได้มาก่อน แต่ข้อเท็จจริงก็คือ มาช่วยข้าที ได้โปรด ข้าอดกลั้นได้แค่2ลมหายใจเท่านั้น จักรพรรดิหยวนส่งข้อความไปยังจักรพรรดิคนอื่นๆทันที ความคิดของเขารวดเร็วมาก และเขาเริ่มขอความช่วยเหลืออย่างบ้าคลั่ง ขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิทุกคน รวมทั้งจักรพรรดิชิงด้วย เรื่องระหว่างจักรพรรดิหยวนกับจอมมารเหล็กเป็นความลับ แม้ว่าจักรพรรดิบางคนจะเดาได้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ฉีกใบมะกอกนี้ทิ้ง ในขณะนี้จักรพรรดิแห่งดินแดนโบราณแห่งหยานเฟิง ต่างก็มีสิ่งที่ตนเองต้องทำ คนที่สังหารคนบาปผู้ยิ่งใหญ่คือ ชายผ้าคลุมสีดำ ข้าเจอตัวเขาแล้ว เขาอาจกล้าต่อสู้กับข้า เมื่อจักรพรรดิหยวนเริ่มส่งข้อความ จักรพรรดิคนอื่นๆก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตามจักรพรรดิเหล่านี้บางส่วนอยู่โดดเดี่ยว บางส่วนรับผิดชอบในการเฝ้าสถานที่สำคัญ และบางส่วนรับผิดชอบงานของตระกูล จักรพรรดิบางองค์ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ก็ขี้เกียจเกินกว่าจะใส่ใจกับข้อความที่จู่ๆจากจักรพรรดิหยวนไปจับผ้าคลุมดำมาเหรอ จับผ้าคลุมดำได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ จักรพรรดิจิ่วเฟิงยิ้มเยาะ ข้าขี้เกียจเกินกว่าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว จักรพรรดิชูขี้เกียจเกินกว่าจะใส่ใจ คนโง่ จักรพรรดิหมิงขี้เกียจเกินกว่าจะใส่ใจ ความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิแต่เดิมนั้นแย่มาก เมื่อจักรพรรดิหยวนเรียกออกมา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เต็มใจช่วย ราชาเทพกินจิ้งจอกภายใต้การบังคับบัญชาของข้าตายลง โดยฝีมือของชายเสื้อคลุมสีดำ ข้าสามารถร่วมมือกับจักรพรรดิหยวนได้ครั้งหนึ่ง จักรพรรดิคงคิด แต่เราสามารถรอได้สักพัก เมื่อจักรพรรดิคนอื่นๆ ลงมือเราก็จะมีโอกาสที่ดีกว่า จักรพรรดิคงพร้อมที่จะรอ10ลมหายใจการต่อสู้ยิ่งเข้มข้นขึ้น และมีจักรพรรดิเข้าร่วมมากขึ้น พระองค์จะลงมืออีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นจักรพรรดิหยวนไปจับผ้าดำมาหรือ จักรพรรดิฟู่ตกตะลึง ด้วยความสามารถของเขา เขาสามารถเดาความจริงได้ในทันที จักรพรรดิหยวนคนนี้สร้างปัญหาให้ตลอดเวลา จักรพรรดิฟู่ก็มีปัญหาเช่นกัน เขาไม่สามารถจัดการกับจักรพรรดิหยวนได้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงระงับจักรพรรดิหยวนให้ได้มากที่สุด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจอมมารเหล็กมีท่าทีไม่ค่อยกระตือรือร้นนัก แต่บาปในอดีตก่อให้เกิดผลกระทบที่กว้างไกล ในเวลาที่จักรพรรดิมีความคิดมาช่วยข้าสิข้าทำได้แค่สองลมหายใจเท่านั้น เสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนของจักรพรรดิหยวน สร้างความตกตะลึงให้กับจักรพรรดิทั้งประเทศโบราณหยานเฟิง เขามาขอความช่วยเหลือทำไม แม้กระทั่งจักรพรรดิจิ่วเฟิงจักรพรรดิชูจักรพรรดิหมิง และคนอื่นๆต่างก็ตกตะลึง ทุกคนรู้ว่าจักรพรรดิหยวนทรงพลังแค่ไหนด้วยชุดสมบัติลับอันทรงพลังยิ่ง รีบมาเถอะข้าจะตาย ชุดคลุมสีดำนี้ช่างน่ากลัวเกินไป ถ้าเจ้าไม่มาข้าจะกลับชาติมาเกิดใหม่ จักรพรรดิหยวนวิตกกังวลอย่างมาก เมื่อเขากลับชาติมาเกิดใหม่ สมบัติลับอันทรงพลังของเขาจะหายไป นอกจากนี้เขายังไม่มีหนี้เพียงพอที่จะฝึกฝนสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสูงสุดอีกครั้ง ดังนั้นจักรพรรดิหยวนจึงไม่เต็มใจที่จะกลับชาติมาเกิดใหม่จนถึงวินาทีสุดท้าย อย่าไปคนเดียว จักรพรรดิฟู่ส่งข้อความเสียงทันที รีบมาที่การรวมตัวของข้าทันที ข้าจะสร้างการจัดรูปแบบและไปช่วยจักรพรรดิหยวนด้วยกัน จักรพรรดิฟู่รู้สึกว่าถ้าปล่อยจักรพรรดิไปคนเดียว เขาก็อาจจะตายได้เช่นกัน ตกลง ข้ากำลังมาแล้ว ข้ากำลังมา ในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ จักรพรรดิแห่งดินแดนโบราณหยานเฟิงรู้ดีว่าสถานการณ์นั้นร้ายแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และแม้แต่จักรพรรดิหมิงและจักรพรรดิชูเองก็ไปที่นั่นโดยไม่ลังเล ยกเว้นจักรพรรดิที่ไม่สามารถแยกร่างได้เนื่องจากภารกิจสำคัญ จักรพรรดิทั้ง 8 ได้รวมตัวกันในคราวเดียว นำโดยจักรพรรดิร่วมสมัย จักรพรรดิและประสานงานการจัดรูปแบบข้ามดินแดนอันไกลโพ้นด้วยความคิดเดียว มุ่งหน้าสู่สนามรบอันกว้างใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยแม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด